ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 7 สิงหาคม 2564 นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจแอดมินด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะแอดมินเอามือจับกล่องนะจ๊ะเนาะมันก็เลยอยากซายไปซายมาเนาะจ๊ะเนาะ เพราะว่าแอดมินบ่ได้ใส่ขาตั้งกล้องนะจ๊ะเนาะขาตั้งกล้องอันนี้มันตั้งบ่ได้เนาะจ๊ะเนาะมันบ่คืออันเก่าอันเก่านั่นที่แอดมินตั้งไว้อยู่โต๊ะน่ะเนาะจ๊ะเนาะมันบ่ได้เอามานำแต่กรุงเทพเนาะจ๊ะเนาะ ซายแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ลงคลิปซ่าเนาะจ้ะเนาะมื้อเช้าไปซื้อของไปซื้อกล่องมาแพ็คสบู่เนาะจ้ะเนาะแพ็คสบู่แพ็คครีม แล้วก็ บ่ทันได้เนาะจ้ะเนาะบ่ทันได้ มันหาซื้อยากอยู่เพราะว่าเข้าไปบ่ทันได้เข้าไปฮอดในตัวเมืองเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยว จะไปอีกรอบนึงเนาะจ้ะเนาะอยู่ทาง กำแพงเพชรพุ่นละเพราะว่า บ้านอันสุโขทัยนี่ มันอยู่ติดชายทางกำแพงเพชรมันจะไกลกว่าไปในเมืองสุโขทัยเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งอีกเที่ยนึง สำหรับท่านใดที่สั่งสบู่สั่งครีมเด้อจ้ะเด้อสำหรับท่านใดที่จะสั่งสบู่สั่งครีมนะคะ สั่งครีมสบู่นะคะโทรมาที่เบอร์ 0926325513 นะคะทักไลน์นะคะ NOO1599 นะคะ สำหรับท่านใดที่สั่งไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะสั่งไว้แล้ว ช่วงนี้แอดมินส่งของที่ต่างจังหวัดเนาะจ้ะเนาะตอนนี้แอดมินก็อยู่จังหวัดสุโขทัย การส่งของ ท่านใดจะสั่งให้สั่งไว้เด้อจ้ะเด้อเพราะว่าแอดมินบ่ได้ส่งของซุมื้อเด้อจ้ะเด้ออาทิตย์หนึ่งแอดมินจังส่งเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันไกลในการจัดส่งเนาะจ้ะเนาะอาทิตย์หนึ่งจังส่งเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ไปส่งพร้อมกันเทื่อเดียวเลย ก็ให้โทรมาสั่งไว้เด้อจ้ะเด้อแต่ว่าจะได้รับของช้าแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ สำหรับท่านใดที่สะดวกโอนกะโอนเด้อจ้ะเด้อสำหรับท่านใดที่สะดวกโอนเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดที่สะดวกโอนก็โอนได้เด้อจ้าเด้อโอนได้เลย เดี๋ยว ได้รับของแน่นอนเนาะจ้าเนาะได้รับของแน่นอน เพราะว่าส่งของต่างจังหวัดมันอยากจะไกลเนาะจ้าเนาะเก็บเงินปลายทางแอดมินก็ต้องไปสมัครใหม่ สมัครไว้แล้วล่ะจ้าแต่ว่ายังบ่ทันอนุมัติอยู่ ประมาณ ต้องรอเบิ่งก่อนเนาะจ้าเนาะเพิ่นว่า 2-3 มื้อเดี๋ยวรอเบิ่งก่อน สำหรับตอนนี้ ที่แอดมินหนูน้อยขายอยู่ก็จะมีครีมกับสบู่เนาะจ้ะเนาะครีมกับสบู่เท่านั้น ตอนนี้ที่มีของขายเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อสำหรับท่านใดที่สั่งสบู่หรือว่าครีมเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งแนวทางฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้าสำหรับเลขฮานอยเมื่อวานเนาะจ้าบ่เข้าโตเจาะเด้อจ้าเด้อ เลขฮานอยเมื่อวานบ่เข้าโตเจาะแต่ว่าเข้าเลขในตารางชุดเด่นเนาะจ้าเนาะ20กับ31เนาะจ้าเนาะ31ตัวตรงแล้วก็20ตัวกลับเนาะจ้าเนาะ20นี่ออก2รอบ ออก2รอบรอบ ปกติกับ VIP เนาะจ้าเนาะ เว้าลิ้นพันกันจักสิฟ้าวไปใส่ดอก อากาศตอนนี้ร้อนเนาะจ้ะเนาะฝนบ่ตก อากาศตอนนี้ร้อนอย่างแห้ง สำหรับเลขชุด3ตัวนั้นจับบ่เข้าคือเก่าเนาะจ้ะเนาะจับบ่เข้าคือเก่า เมื่อวานท่านใดที่ถือแอดมินหนูน้อยก็ดีใจนำเด้อจ้าเด้อ มาเบิ่งแนวทางมื้อนี้กันต่อเลยเนาะจ้าสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจแอดมินนำเด้อจ้าเด้อ สนับสนุนทางช่องนำเนาะจ้าเนาะ อย่ากดข้ามโฆษณาแอดมินเด้อจ้าเด้อเบิ่งโฆษณาให้แอดมินนำแน่เนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดที่กดแล้วแอดมินหนูน้อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ เบิ่งแนวทางฮานอยมื้อนี้กันต่อเลยเนาะจ้า ฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่7สิงหาคม2564นะคะ เลขเด่นในตารางนะคะ8 9 7 3 4 1นะคะเด่น8และรอง9นะคะ จับวินชุดเด่นนะคะ 89 87 83 84 81 97 93 94 91นะคะ ชุดกันนะคะ73 74 71นะคะ34 31แล้วก็41นะคะ จับชุด3ตัวนะคะ394 741 341นะคะ ตัวเจาะนะคะชุดเน้นนะคะก็จะมี87 81 97 94 71 41นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข่ามีหลุดเด้อจ้าเด้อเล่นแค่พอสนุกสนานนะคะ5 บาท 10 บาทนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ พอกันไหมคลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ